อุตรดิตถ์ครบรอบ 79 ปี
ของมหาวิทยาลัยนะครับ
ของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ค่ะแล้วนะคะ
จากโรงเรียนฝึกหัดครูสู่วิทยาลัย
ประธานแสดงชุดที่ระลึกราชภัฏ
ครับเรียนท่านพันเอกสินธวัฒน์ วงศ์วัฒนะ ท่านเสนาธิการทหารบกจังหวัดอุตรดิตถ์ ท่านพันตำรวจเอกเฉลิมชัยประสิทธิ์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ ท่านธรรมศักดิ์ ฮีรัน ครูหรือบุคลากรประจำการ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุข หรือ หลายคนก็พูดเล่นๆว่าโยราชภัฏอุตรดิตถ์ เจ็ดสิบเก้า ปีถึงปัจจุบัน ถ้าย้อนหลังในอดีตว่านี้ ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในปีวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ราชกุมารี
พอฉันคิดถึงฉันเลยดูภาพถ่ายภูเขาแม่น้ำท้องทะเลฉันถ่ายเก็บไว้ฝากไว้จะได้ไม่ลืมเหตุการณ์ต่างๆเพื่อนพ้องผูกพันมากมายเรื่องดีเรื่องร้ายพอฉันคิดถึงฉันเลยดูภาพถ่ายภูเขาแม่น้ำท้องทะเลฉันถ่ายเก็บไว้ฝากไว้จะได้ไม่ลืมเหตุการณ์ต่างๆเพื่อนพ้องผูกพันมากมายเรื่องดีเรื่องร้ายพอฉันคิดถึงฉันเลยดูภาพถ่ายภูเขาแม่น้ำท้องทะเลฉันถ่ายเก็บไว้ฝากไว้จะได้ไม่ลืมเหตุการณ์ต่างๆเพื่อนพ้องผูกพันมากมายเรื่องดีเรื่องร้ายพอฉันคิดถึงฉันเลยดูภาพถ่ายภูเขาแม่น้ำท้องทะเลฉันถ่ายเก็บไว้ฝากไว้จะได้ไม่ลืมเหตุการณ์ต่างๆเพื่อนพ้องผูกพันมากมายเรื่องดีเรื่องร้ายแตกต่าง